ฮันแน่ น่าสนใจใช่ไหมล่ะแต่มันไม่ใช่เซิร์ฟ global นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเข้ามาในเซิร์ฟ global ก็ได้ คือที่เอามาโชว์ไม่ใช่อะไรนะ เห็นคนชอบกันมากก็เลยเอามาแบ่งกันสักหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่เห็นนะครับ ก็ถามว่ามันน่าสนใจไหมน่าสนใจมาก แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ ก็คือของพวกนี้ยังไงกันล่ะ <laughs> ใช่แล้วสำหรับคนที่ใช้ True dtac อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะว่า PUBG ก็มี Pro X กับทาง dtac อยู่ทุกเดือนนะครับ กับ Pro True dtac 5G X PUBG Mobile ซึ่งมีทั้งหมด 2 โปรด้วยกัน ซึ่งโปรแรกก็คือโปรที่ผมใช้อยู่ผมก็เลยได้ Item Code พวกนี้มานะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมนะครับ ไปสมัครกันได้ เพราะมันได้ทั้งเน็ตและของแจกเยอะแยะมากมายทุกเดือนเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่สนใจแบบรายเดือนแบบเก๋ๆนะครับ ก็มีโปรที่ 2 อยู่ 5G Super Gamer นะครับ หากใครสนใจจริงๆ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงทางด้านของชุดที่เข้าในเซิร์ฟจีนนะครับ อยากจะพูดถึงของที่มีสิทธิ์มาในกล่องพรีเมียมอันถัดไปนะครับ ก็คือพวก AW พวกนี้ มีการหลุดออกมาเพิ่มนะครับ ว่ามีแนวโน้มย้ำว่ามีแนวโน้มเท่านั้นนะ ไม่ได้การันตีนะ ว่าจะมีเข้ามาในกล่องพรีเมียมนะครับ ก็คือการกลับมาของ AW ทั้ง 3 กระบอกนี้ แต่ถามว่า AW Godzilla เป็นไปได้ไหม จากประสบการณ์ที่เล่นมาอย่างยาวนานนะครับ ถ้ามันไม่ได้ collab กันจริงๆ มันมีโอกาสกลับมายากนะ ส่วนใหญ่แล้วไอของ collab อาจจะไม่ค่อยกลับมา นอกจากว่าจะเป็นของ collab ที่ไม่มีเขียนว่ามัน collab นะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดมันมีเขียนแบบอย่างชัดเจนเลยว่ามัน collab กับนี่นะ หรือนั่นนะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะกลับมาพร้อมกับอีเวนต์ของมันเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือชุดมัมมี่ ใช่ไหมมันคือมัมมี่เนาะมัมมี่แบบอัปเกรดอ่ะใช่ คือชุดมัมมี่ผ้าคีริ้วแบบ cool ๆแม่งเท่นะทำเป็นเล่น เท่แบบเจมาร์กเลยแบบ cool จัดๆ อลังเวอร์ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เครื่องร่อนให้เดา จริงๆก็น่าทำเหมือนกันนะชุดอัพ โอ้โห จริงๆ โอ้โห ไม่รู้จะดีไซน์อะไรก่อนดี แต่ว่าก็ดีไซน์ ปืนก่อนก็ได้มั้งแล้วค่อยว่ากัน เนี่ย มีทั้ง P90 อัพ ชุดอัพ อันนี้คือเซิร์ฟจีนนะครับ แต่แบบแม่งเท่อะ แม่ง cool จัด เนี่ยรถม้าที่เป็นเครื่องร่อนก็เท่มาก ดูดีอลังเวอร์เซิร์ฟจีนนี่ทำได้อลังเหมือนกันนะ แต่แบบโอเคบางอย่างมันก็ดู ออกทะเลไปนิดนึง แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยหรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในเกมมันจะเบื่อไง มันก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้างแหละ ถ้าถามว่าเก๋ไหมเก๋เก๋เก๋โอ้โห เอฟเฟกต์แม่งเท่เวอร์ อือหืออือหือ ชุดจีนนี่เขาทำได้อลังแบบ เทียบไม่ได้เลยกับเซิร์ฟ global กว่าจะแบบมีชุดแบบนี้ก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆสำหรับ PUBG Global นะฮะอันนี้ขนาดเลเวล1นะ เลเวล1มีเอฟเฟกต์ให้เยอะมาก เลเวล2อุ้ย ตอนพันยาก็มีเอฟเฟกต์ว่ะ เลเวล3อุ้ย ตอนกระโดดข้ามกำแพงก็มีเอฟเฟกต์ อันนี้น่าจะตอนขึ้นเครื่องนะครับ อันนี้ตอนเป็น MVP แล้วแม่งเท่ แล้วแม่งเท่มาก MVP โอ้โห ของจริงจัด เวล5ตอนวิ่งก็มีเอฟเฟกต์เอาดิ เอาดิ เอฟเฟกต์ทุกอย่างครับ เอฟเฟกต์ทุกอย่าง กระโดดก็มี และ อันนี้คืออะไร ตอนถ่ายรูปเหรอ หรือไม่ก็ตอนได้ฉากแบบ cool ๆแบบฆ่าสี่ตัวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า อาจจะใช่ อันนี้ตอนเลเวล6นะครับ อันนี้น่าจะเป็น emote ที่มาพร้อมชุด หรือไม่ก็ตอนเข้าหน้าล็อบบี้ตอนกระโดดสักอย่าง และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับ emote มันแหละ อ๋อ เปลี่ยนร่างระหว่างสองแบบได้แบบ cool ๆหรือแบบ ไม่มีผ้าคลุม แต่ผ้าคลุมเท่นะ แต่แบบไม่มีผ้าคลุมก็เท่เหมือนกันแม่งเอาเรื่องว่ะชุดนี้ และเลเวลสุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปปั้นแน่ ๆ เลยที่เราสามารถชูได้ตรงเกาะเกิดและเชียร์ปลาเท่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 ยอมรับว่าเท่ยอมรับว่าเท่ ดีจริงดีจริง ก็หวังว่าจะมีอะไรแบบนี้ในเซิร์ฟ global นะ มันก็จะกลายเป็นชุดอะไรที่แบบน่าอัพจริงๆอะนะ แต่ก็อย่าลืมทำให้ของเก่ามาดูดีด้วย ไม่งั้นเสียดายแย่เดี๋ยวของเก่าๆเนี่ยจริง บอกเลยว่าเสียดายแย่แน่นอน